พี่ขา คดีแพ่งทนายฝั่งจำเลยจะทิ้งลูกความแล้วค่ะ <laughs> จะทำยังไงคะเสียดายแทน นะใครจะทิ้ง ทนายความจะทิ้งแล้วเหรอ <laughs> โอ้ ถ้าทนายทิ้งท่าน นะท่านทำหนังสือร้องเรียนไปเลยฮะ ร้องเรียนไปที่สภาทนายความเลยนะฮะ บอกว่าทำไมทนายทิ้งหนูอย่างนี้นะฮะทิ้งหนูกลางทะเลอย่างเงี้ย ให้หนูว่ายนะครับพาหนูขึ้นเรือแล้วนะฮะพาไปกลางทะเลแล้วเขาทนายกระโดดลงก่อนนะครับสวมเสื้อชูชีพ นะหรือถีบเราลงกลางทะเลนะครับทนายก็พายเรือขึ้นฝั่งนะ <laughs> ก็ หาทนายใหม่ครับแต่ว่าเงินที่จ่ายไปนะครับ เมื่อคุณทำงานไม่เสร็จ นะ เมื่อทำงานไม่เสร็จนะครับเรียกคืนนะฮะมันจะมีคดีเรียกคืนค่าทนายไหมเนี่ยคดีแรกนะฮะเพราะว่าทนายนั้นทำงานไม่บรรลุหรือไม่ เสร็จตามข้อตกลงนะครับ คุณ ดิลิเจนลอยเยอร์สวัสดีครับวันนี้ plan ทำอะไรครับวันนี้ plan ผมนะฮะก็มีเรื่องของการ ไป นครปฐม นะครับลูกความ ก็นัดพบนะฮะเพื่อปรึกษาคดีกันนะฮะปรึกษาคดีเรื่องของ นะ เป็นความลับนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเรามีจ็อบพิเศษนะครับเรื่องของที่ปรึกษากฎหมาย บริษัทห้างร้านนะครับส่วนตัวนะฮะที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับ นะฮะ อ้าวนะฮะ ตอนให้เจรจาไกล่เกลี่ยไม่ทำแต่ดันยื่นฟ้องกลับหนูจะตามเขากลับมา โอ้ยทำไมคุณอย่าท้าทายระบบหรือทำไมคุณมีปัญหาเยอะจัง ตอนให้เจรจาไกล่เกลี่ยไม่ทำแต่ดันยื่นฟ้องกลับ หนูจะตามเขา กลับมาช่วยจำเลยยังไงดีคะ เอาเราว่ากัน นะฮะ ผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเราเป็นตัวความ คดีแพ่งเนี่ย เอกสิทธิ์อยู่ที่เรา ทนายนี่นะฮะเป็นผู้ที่เราจ้างมาเพื่อมาช่วยเหลือในการต่อสู้คดี แต่อย่าให้ทนายนั้นมามีเอกสิทธิ์เหนือเรา เข้าใจไหมบางคดีถ้าเรายินยอมที่จะมีการไกล่เกลี่ยและจบ ด้วยดี ถึงแม้สมมุติว่านี่10 บาทแต่ไกล่เกลี่ยแล้วเราเห็นว่าโอ้ได้8 บาทก็ถือว่าคุ้มแล้วถือว่าคุ้มแล้วเพราะไม่ต้องไปฟ้องคดีเสียเวลาดำเนินคดี อะไรทั้งหลาย ถ้าเรายอมที่8 บาทถึงแม้ทนายจะบอกหูเราบอกว่าอย่ายอมอย่ายอมต้องสู้ต้องสู้อย่าไปสนใจ อย่าให้ทนายมามีอิทธิพลเหนือตัวเราอันนี้พูดจริงๆเลยนะฮะผมพูดถึงทนายด้วยพูดถึง ข้าราชการพูดถึงประชาชนด้วยนะครับ ในคดีแพ่งมันเป็นเรื่องคดีเรื่องของ Pacta servanda เป็นเรื่องของคู่ความคู่กรณีซึ่งเป็นคู่พิพาทกัน ถ้าคู่กรณีตกลงกันได้คุยกันได้คดีจบ จบเลย ทนายไม่ยอมช่างหัวมัน นะฮะไม่ใช่เรื่องของทนายเป็นเรื่องของเรา เมื่อเรายินยอมที่จะรับหนี้8 บาทถือว่าหนี้10 บาทแต่เรายินยอมที่จะรับแค่8 บาท มันไม่ต้องไปเสียเวลาขึ้นโรงขึ้นศาลนะ8 บาทก็เอาจบ แม้ทนายจะพูดเฮ้ยคุณอย่ารับเลยคุณต้องได้10 บาทคุณน่าจะได้10 บาทแต่10 บาทอีก2 บาทที่เหลือนะฮะคุณต้องใช้เวลาในการต่อสู้คดี กี่ปีล่ะ ในศาลต้น ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเราสู้ถึงศาลฎีกาเสียเวลาเท่าไหร่แค่2 บาทเนี่ย ส่วนต่าง2 บาทเนี่ยมันคุ้มไหมเราต้องมาคำนวณอย่าให้ทนายมาอยู่ขี่คอเรานะหรืออยู่เหนือหัวเรา นะเราต้องเป็นผู้คุมเกมเองนะครับทนายเป็นผู้ที่ช่วยเหลือข้อกฎหมายเท่านั้น แต่ คดี นะผลประโยชน์ ถ้ามันคุยกันได้จบกันได้ จบต้องจบ ไกลเกลี่ยก็คือไกลเกลี่ย อย่าไปยอมถ้าทนายไม่ยอมก็เรื่องหัวทนายก็ผมจ่ายคุณแค่นี้และค่าทนายนะคุณจะมีเอกสิทธิ์เหนืออะไร เราไม่ได้ เราเป็น ผู้ที่เป็นประธานของคดี เป็นตัวความโอเคไหม พูดแบบนี้ชัดเจนนะฮะ ชัดเจนนะครับ นิติกรตำรวจ เวลาสอบได้ลงที่ไหนครับลงสภ.หรือลงศูนย์กลางครับ นิติกรจะมีที่ทำงานอยู่3 จุด <laughs> ที่ทำงาน3 จุด ที่ลงนะฮะของนิติกรจะมี3ที่ ที่แรกคือส่วนกลาง ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ที่2ก็คือกองบัญชาการ ถ้าท่านเป็นนิติกรที่กองบัญชาการไหนอย่างเช่นท่องเที่ยวตม.บชก.นะ หรือบชส.หรือที่ไหนที่มีตำแหน่งนิติกรนะฮะท่านก็จะลงที่กองบัญชาการ และก็3ที่กองบังคับการ นะ จะลงแค่3ที่โรงพักไม่มีนิติกรนะฮะโรงพักมีแต่พนักงานสอบสวนนะครับ ถ้ามีปัญหานิติกรเนี่ยเขาก็จะใช้บริการที่กองบังคับการกองบัญชาการและก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับลง3ที่เท่านั้นนะฮะ3จุดเท่านั้นนะฮะ โรงพักไม่มีฮะโรงพักมีพนักงานสอบสวนนะฮะ หนูเป็นโจทก์ค่ะ จำเลยจ้างมา เขาจะทิ้ง <laughs> โอ้โหเธอเป็นห่วงจำเลยมากใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นบอกจำเลยของหนูแล้วกัน มาคุยกันในอีกรอบหนึ่งดีกว่า มาคุยกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า ฮะ มาคุยมาเจรจากันอีกรอบหนึ่งแล้วถ้าเจรจาได้อย่างที่ดร.ว่านะครับ ถ้านี่10 บาทแต่เราคุยกันแล้วได้สัก8 บาท7 บาท แล้วคิดว่ามัน7 บาทเป็นเพียงพอต่อการที่จะรับ เงินตรงนี้ นะส่วน3 บาทถ้าคำนวณแล้วนี่ต้องไปสู้กันนะฮะในศาลต้น นะครับในศาลอุทธรณ์ ในศาลฎีกา มันใช้เวลานานเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าทนายโดยสิ้นเรื่อง จบก็จบ อย่าไปคิดอย่าไปอะไรมากมายเราต้องยอมรับว่าคดีแพ่ง เป็นเรื่องของคู่ความคู่สัญญาพาสต้าเซอร์วาน่า คู่เป็นข้อตกลงของคู่ความทั้งสองฝ่าย ถ้าคู่ความคู่กรณีตกลงกันได้ยินยอมที่จะรับเงินแค่นี้และจบก็จบ ดังนั้นกระบวนการเจรจานั้นนะครับ ถือว่าเป็นกระบวนการที่ระงับข้อพิพาทเบื้องต้นนี้ได้ดี ระดับหนึ่ง ดังนั้นน้องก็ไปคุยกับทางด้านของจำเลยว่าเฮ้ยหนูหนูเธอมาคุยกันก่อนไหม นะมาตกลงกันดีกว่า สมมติว่านี่10 บาทฉันขอ7 บาทขอ8 บาทก่อน เขาบอกเขามีแค่7 บาท ได้ไหม7 บาทได้ไหม ก็มาคำนวณถ้า7 บาทแล้วเหลืออีก3 บาทแล้วเรามาคำนวณว่า3 บาทนี่ ถ้าเราตามเงิน3 บาทนี่เราต้องไปเสียค่าทนาย เสียเวลาเสียอะไรปั๊บนะก็มาคิดได้ นะมาคำนวณ ความคุ้มค่า นะ คำนวณทางเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับมันคุ้มค่าไหมตาม3 บาทประมาณ 5-6 ปี นะครับเสียค่าทนาย3 ชั้นนะ ต้นอุทธรณ์ฎีกาเสียค่าทนาย3 ชั้นนะ3 ชั้นศาลนะมันคุ้มไหม นั่งคิดดีๆนะไปชวนจำเลยมานั่งคุยกันนะจับเข่าคุยกันบอกว่าจะไปสนทนายเลยถ้าทนายมันจะไปก็จ้างหัวแม่งเลยนะคุยขออภัย นะถ้าทนายมันจะทิ้งเราก็ทิ้งไป นะครับอันนี้ขออภัยด้วยครับไม่สุภาพนะ ผมไม่ใช่ นายพลที่เกษียณอายุราชการแล้วนะครับไปดักตีใครนะผมไม่เอานะ ฮะ Dr.Chalaw เป็นตำรวจสายวิชาการนะครับสายวิชาการกฎหมาย จะไม่มีการใช้ ความรุนแรงกับใครนะครับเราใช้ข้อกฎหมายในการที่จะมาถกเถียงกัน ถามหน่อยครับแล้วผลกระทบล่ะครับเอา user คุณผลกระทบอะไรครับ แหมคุณนิริเจนบอกว่าผิดมารยาททนายความครับทอดทิ้งคดีโดนร้อนถอดถอนใบอนุญาตได้นั่นแหละครับ บอกเลย เป็นทนายไม่รับผิดชอบนะฮะก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ นั่นแหละนะฮะทนายหลอกกินเงินไปแล้วนะ ทนายคนนั้นนะฮะไม่ใช่ คนนั้นไม่รู้คนไหนก็ไม่รู้ สวัสดีคุณกฤษ219ด้วยนะครับขอบคุณนะครับมาวันนี้เข้ามารัวๆเลยครับวันหยุดนะครับสบายๆนิดนึง สบายๆกับ อาจารย์นะฮะ อ่ะ ผมยังคุยเรื่องของคำสั่งไม่เสร็จเลย เอาต่อเลยนะฮะ อ่ะ พอเรายื่นอุทธรณ์มาแล้วนะครับต่อยื่นต่อกปคตรไปแล้วนะฮะแล้วทำอะไรต่อครับเราก็เตรียมตัวในการต่อสู้คดีวินัยและก็คดีอาญาต่อ ถ้าในความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของ อาญาด้วยนะครับท่านก็ต้องนะครับ ลงตัวลงเอยก็สบายใจหน่อยสิครับแม่ทำงานเครียดทั้งวันทั้งนะครับเครียดมาวันราชการนี่ก็เครียด กินกาแฟไปด้วยนะครับไลฟ์ไปด้วยนะ ผมบอกนะครับว่าช่องนิติกรสำนักงานชาติเนี่ยเริ่มที่จะมีผู้ ติดตามเยอะนะครับเพราะว่า คุยกันแบบสบายๆและคุยกันแบบไม่มีลับลมคมใน ไอ้ไหนพูดได้ก็พูดไอ้ไหนพูดไม่ได้ก็ไม่พูดบอกกันตรงๆนะฮะแล้วก็ให้ข้อกฎหมายทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่เป็นข้าราชการตำรวจด้วยฝ่ายประชาชนด้วย เราต้องการให้ข้าราชการคนนั้น ปฏิบัติหน้าที่นะครับให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับและให้กับประชาชนนั้นเคารพกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะ สังคมจะสงบสุขหรือจะอยู่ด้วยกันนะครับเมื่อแต่ละฝ่ายนั้นเคารพ กฎหมายเคารพอำนาจหน้าที่เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันรับรองว่า จะไม่มีปัญหา แต่กลุ่มที่มีปัญหาเป็นกลุ่มที่จะต้องมีกระบวนการทางกฎหมายจัดการเขาอยู่ ก็มีสถานที่ให้เขาไปอยู่นะฮะในเรือนจำบ้าง นะครับในอะไรบ้างให้เขาไปอยู่นะครับเพื่อไปปรับปรุงนิสัยของตัวเองให้มาอยู่ในสังคมได้นะครับ คุณลงตัวลงเอยนะครับทักทายด้วยนะครับนะสบายดีนะครับ นะ โอเคนะฮะอ่ะทีนี้ต่อ แล้ว สมมุติว่ากปคตรนั้นมีมตินะมีคำวินิจฉัยมาให้ ยกคำร้องของท่านนะครับยกอุทธรณ์ของท่าน นะท่านก็ต้องมาตัดสินใจว่า ท่านจะไปสู้ที่ศาลปกครองสูงสุดต่อหรือไม่เพราะว่าระหว่างนั้นผมเชื่อว่า คำสั่งวินัยน่าจะออกแล้ว ถ้าคำสั่งวินัยออกมาปุ๊บ ลงโทษท่าน นะครับใน วินัยอย่างร้ายแรง ตรงนี้สมาธิของท่านต้องไป สู้ที่คำสั่งวินัยอย่างร้ายแรงดีกว่า ไอ้คำสั่งให้ออกราชการไว้ก่อน พับเก็บไว้เลย นะฮะเพราะถ้าท่านสู้คดีวินัยชนะ นะท่านจะได้สิทธิ์ย้อนหลังไปถึงคำสั่ง ให้ท่านออกจากราชการไว้ก่อน นั่นแหละ คำสั่งท่านออกราชการไว้ก่อนนะครับสิทธิ์ก็จะย้อนหลังไป ดังนั้นโฟกัสของท่านให้โฟกัสไปที่ การต่อสู้ในคดีวินัยอย่างร้ายแรง นะโอเคนะฮะ คุณ user ถามว่าถามหน่อยครับแล้วผลกระทบ แล้วครับกระทบอะไรอ่ะ <laughs> ถาม มีโจทย์ด้วย นะผลกระทบต่อสิทธิ์นะฮะหรือว่ายังไงนะฮะหรือยังไง พิมพ์เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ขออ่านนิดหนึ่งนะสวัสดีท่านทนายด้วยนะครับ ผมไม่ได้ว่าท่านนะครับท่านทนายนี่พี่ก็ใจดีอยู่แล้วผมว่าทนายที่ทิ้งลูกความนะฮะผมไม่ได้ว่าทนายทุกคนนะฮะทนายที่ทิ้งลูกความเนี่ย บางคนต้องโดนร้องเรียนนะฮะ นะครับโอเคนะครับทักทายนะครับ ผมไม่ได้ว่าพี่ทนายนะ <laughs> พี่ชายผมขึ้นมาแล้วนะพี่ชายที่เคารพของผมนะพี่นี่แกน่ารักนะฮะนิสัยดีมาก นะฮะ ทนายพลนะครับพี่พลเนี่ยน่ารักมากนะเป็นพี่ชายที่แสนดีเนี่ย นะ คุณ Diligent Lawyer นะครับรอดูอุทธรณ์ของสตช.ที่ เรื่องของค่าปรับนะครับเรื่องของค่าปรับจราจรนะผมขออธิบายขอคุยนิดหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องคดีนะ มันไม่คุยในเนื้อหาคดีนะฮะ แต่คุยในภาพรวมของคดีฟ้องศาลปกครองเรื่องของ ใบเพิกถอนใบสั่งจราจร คดีนี้ศาลกำหนดวันสิ้นสุดแสวงหาข้อเท็จจริงแล้ว นะฮะสิ้นสุดแล้ว และต่อไปนะครับในเดือนหน้าหรืออาจจะเป็นเดือนถัดไปศาลจะกำหนด วันพิจารณาคดี ซึ่ง ในวันพิจารณาคดีนั้นผมต้องไป นะครับเพราะว่าผมเป็นคนทำสำนวนเอง ถึงแม้ว่าเราจะมอบอำนาจให้พนักงานอัยการเป็นผู้ดำเนินคดีแทนแต่ว่า ในการเขียน ทุกอย่าง ผมเป็นคนเขียนเอง พอเขียนเสร็จแล้วส่งไปให้พนักงานอัยการ อัยการก็เปลี่ยนจากชื่อผมเป็นชื่อท่าน <laughs> พร้อมกับ นะ ส่วนหัวกับส่วนท้ายนะที่เหลือ เป็นเนื้อหาของผมหมดเลยนะฮะก็ ต้องดูนะครับซึ่ง เดือนนี้แหละฮะศาลน่าจะกำหนดวันพิจารณาคดีครั้งแรก ผลคดีเป็นอย่างไรเนี่ยน่าติดตามมากท่านผู้ชมครับเพราะผลกระทบที่เกิดขึ้น ถ้าผลคดีนั้นให้สำนักงานตำรวจนั้นแพ้คดีเมื่อไหร่ล่ะครับ หลัก เศรษฐนิติ นิติเศรษฐศาสตร์ จะเกิดขึ้นทันทีกับผลคำพิพากษานี้ทันที นิติเศรษฐศาสตร์ ก็จะมีการฟ้องเรียก เงินคืนหรือไม่อันนี้ น่าคิดน่าติดตามมาก นะแต่ถ้าศาลตัดสินให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นแพ้คดีแต่ ให้มีผลตั้งแต่วันที่ ศาลปกครองสูงสุดนั้นมีคำพิพากษาเป็นต้นไปอันนี้เราแพ้แต่เราเสียหน้าแต่เราไม่เสียเงินเข้าใจไหมเราอาจจะเสียหน้านิดนึง สำนักงานตำรวจอาจจะเสียหน้านะครับแต่เราไม่ต้องจ่ายเงินคืน เข้าใจไหม แปลว่าไอ้ที่ผ่านมานั้นนะฮะศาลบอกว่ารับได้ นะ เราก็ไม่ต้องจ่ายเงินค่าเยียวยาคืนให้กับทางด้านของ ประชาชน นะเพราะผลคำพิพากษาเดินหน้าตั้งแต่ศาล สูงมีคำพิพากษาเป็นต้นไป ก็หมายความว่า นะฮะที่ผ่านมานั้น พอรับได้นะครับไม่ต้องไปคืนกับแต่เสียหน้าอันนี้เสียหน้ามาก มันจะมีผลต่อเรื่องของการที่ถ้ามีคนหยิบไปฟ้อง157ขึ้นมาปั๊บโอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวกันอีกเลยนะฮะ สอง ถ้าผลคดีออกมาแล้ว นะฮะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติชนะคดี ก็ไม่มีปัญหานะครับชนะคดีก็ไม่มีปัญหานะฮะเป็นเครดิตผมเอง <laughs> นะเป็นเครดิตของ Dr.Chalaw ล้วนๆเลยนะฮะ คดีนี้ชนะได้นะครับเพราะผมเขียนในมือเนี่ย และผมสามารถเคลม ผลงาน คดีนี้ได้นะครับว่า คดีใบสั่งชนะเพราะใคร เป็นผลงานผมเลยนะผมคุยได้ยันตายเลยนะฮะ นะเพราะว่าผม rewrite เขียนเองนะครับเอาข้อเท็จจริงจากหน่วยมาแล้วผมมายำใหม่เลยนะ ผมบอกเลยผมมานั่งเขียน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนใส่หลักการแนวคิด กฎหมายปกครองกฎหมายจราจรหลักกฎหมายมหาชน ใส่เข้าไปจน ล้นเลยนะฮะ